สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีพี่ๆที่ติดตามแล้วก็ FC นะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์นะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆมารับชมงานขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ หน้างานตรงนี้อยู่ที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีนะครับ กับเนื้อที่อยู่ที่ 5 ไร่นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราได้ทำการขุดบ่อน้ำลูกใหญ่นะครับ ประมาณ 1 ไร่นะครับ นำมวลดินที่เราขุดเนี่ยขึ้นมาทำโคกนะครับ เอาไว้ให้เจ้าของที่เนี่ยปลูกที่พักที่อาศัยนะครับ ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับ ในการทำงานของเรานะฮะเราใช้รถขุด 2 คันนะครับ ค่ายเดียวกันนะ2คันแต่จะเป็นพี่กับน้องนะครับ ในส่วนของฝั่งนั้นจะเป็นพี่นะครับ Komatsu PC 200 รุ่น 8 นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับคันใหม่ของเรานะครับ PC 210 รุ่น 10 นะครับ ก็มาชมความเร็วนะฮะในส่วนของรถขุดทั้ง2รุ่นกันนะครับ มาชมน้องทำงานนะครับ เป็นน้องกว่าใหม่กว่าก็ต้องทำงานหนักกว่านะครับ ก็จะทอยดินในส่วนของพื้นที่แกนกลางบ่อนะครับ โยนให้ตัวพี่นะครับ ทอยดินทำโคกนะครับ ก็จะเหวี่ยงด้วยกันอยู่ที่ประมาณ 3 ต่อนะครับ งานตรงนี้จะไม่ใช้การทอยดินนะครับ ใส่รถบรรทุกเราจะใช้วิธีการเหวี่ยงนะครับ แล้วก็จะมีรายการถอยบางส่วนไม่เยอะมากนะฮะในส่วนของที่ข้างหลังนะครับสำหรับหน้างานตรงนี้นะครับ มีรายการขุดบ่อน้ำโมเดลพื้นที่ 1 ไร่นะครับนำมวลดินขึ้นมาทำโคก แล้วก็ปรับแต่งพื้นที่ให้ดูสวยงามนะครับ ก็คือการรีโนเวทใหม่นะครับ พื้นที่ใหม่ให้เป็นโคกหนองนาโมเดลนะครับ ขุดบ่อน้ำยกระดับพื้นที่สูงขึ้นนะครับ เพื่อจะเป็นพื้นที่ปลูกป่าไม้นะครับทำการเกษตรผสมผสานนะครับ หรือเขาเรียกกันว่าโคกหนองนาโมเดลนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะขุดคดเคี้ยวนะครับแล้วก็จะมีเกาะด้วยนะฮะมีสะดือน้ำธนาคารน้ำใต้ดินด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกของการทำงานของเรานะครับเราจะขุดในส่วนของหน้าดินออกไปประมาณสัก40เซนถึง1เมตรนะครับ สังเกตได้เลยว่าเราจะลอกหน้าดินไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นหน้าดินนะครับที่ลอกไว้ก่อนแล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้าดินที่กองไว้ตรงนี้ก็หน้าดินนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็หน้าดิน เราจะขุดหน้าดินกองไว้ก่อนแล้วค่อยลอกดินในส่วนของพื้นที่ข้างล่างนะครับ ไปถมนะครับตรงนี้ที่เราลอกไปถม นะครับแล้วค่อยเอาหน้าดินมากบคืนอันนี้คือวิธีขั้นตอนการทำงานของเรานะครับ เพื่อจะให้เจ้าของที่เนี่ยมี พื้นที่ที่สามารถที่จะเพาะปลูกผักผลไม้ต้นไม้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปบำรุงดินมากมายนะครับ นี่นะครับพื้นที่5ไร่ อันนี้จะเป็นรถลากของเรานะครับ ก็ลากมาถึงเมื่อวานนะครับวันนี้ก็ได้ทำงานเต็มที่นะครับลากมา2คันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีโปรเจกต์ ขนย้ายเครื่องจักรต่อเลยนะครับที่ กรุงเทพไปอีสานต่อเลยนะครับสำหรับพี่ที่สนใจงานขนย้ายพัสดุอุปกรณ์หนักก็สามารถที่จะติดต่อทางเราได้นะเรามีบริการรถย้ายเครื่องจักรนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆนะครับ จะพามาชมใกล้ๆกันหน่อยนะครับวิธีการทำงานของรถขุดของเรานะฮะ เขาเรียกว่าการขุดเหวี่ยงทอยดินนะครับ ขุดลงไปประมาณสัก1.50 เมตรถึง2 เมตรเนี่ยก็จะเจอน้ำนะครับน้ำชั้นผิวดินนะครับ สังเกตได้เลยว่าจะมีน้ำขังอยู่อันนี้คือน้ำที่ออกจากใต้ดินนะไม่ใช่น้ำฝนนะครับ เราขุด slope นะครับประมาณ45องศานะครับ แล้วก็เว้นไว้แล้วเราค่อยลงมาเจาะในส่วนของพื้นที่ชั้นล่างนะครับเราจะเว้นชานไว้ที่3เมตรนะครับแล้วก็เจาะลงไปอีก3เมตรนะครับ อันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนการทำงานนะครับ ก็สามารถที่จะเก็บไป เป็นเกร็ดความรู้ในการทำงานได้นะครับเพราะว่าแต่ละ ทีมงานก็จะทำแตกต่างกันออกไปนะครับแต่ทีมงานของเราจะทำประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะ Komatsu PC 210นะฮะตัวใหม่ล่าสุด ชั่วโมงของการบินตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ700ชั่วโมงนะครับส่วนเจ้าพี่ชายก็จะอยู่ที่ประมาณ 4,000 ชั่วโมง ห่างกันประมาณสัก2ปีนะฮะ ออกคันนั้นมา2ปีแล้วก็ออกคันนี้ต่อเลยนะครับ รถขุด2คันนี้จะเป็นของพี่ชายผมนะฮะของผมจะใช้แคทนะครับของพี่ชายผมจะชอบ Komatsu ก็เลยใช้ Komatsu มารวมกัน เดี๋ยวเราจะเจอแคทของเรานะฮะรวมกันเร็วๆนี้นะครับ รถขุดของผมเนี่ย2คันตัวนั้นจะ ยังไม่เคยเจอหน้ากันเลยนะฮะซื้อมาก็อยู่คนละหน้างานนะครับแต่คันนี้ซื้อมาเพิ่งได้เจอกันงานนี้งานแรกเลยนะฮะ จากที่ทดลองใช้ดูนะครับ2ค่ายนี้นะครับหรือ2รุ่นนี้นะฮะ ในส่วนของความ ประหยัดนะครับต้องให้คันนี้นะฮะรุ่นใหม่นะครับ ในส่วนของความเร็วเนี่ยผมว่ายัง ตัว OM รุ่น8นี่จะดีกว่านะครับดีกว่าหน่อยๆนะครับ แต่ทั้งนี้แล้วนะครับคุณภาพประสิทธิภาพของงานอันนี้สำคัญที่สุดก็คืออยู่กับ บุคลากรหรือว่าพลขับของเรานะฮะ เนี่ยเอื้อมสุดมือกันเลยนะครับ ขุดอุ้มๆอยู่นี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก2คิวได้นะครับ นี่นะฮะหน้าดินที่เราขุดแยกไว้นะฮะ หน้าดินนะครับสังเกตเลยว่าจะมีหญ้าอยู่กับดินนะฮะเอาไว้ให้เจ้าของที่เนี่ยปลูกผักปลูกต้นไม้ผลไม้ต่างๆก็ ปลูกได้ดีแล้วก็มีโอกาสที่จะ พืชพันธุ์ของเราเนี่ยไม่ตายสูงนะครับถือว่าเป็นวิธีการทำงานที่ ช่วยให้เจ้าของที่เนี่ย มีประโยชน์สูงสุดกับการ ปลูกพืชพันธุ์ผักสวนครัวหรือว่าใช้ประโยชน์ได้ดีที่สุดเนาะนะครับ การขุดสลับหน้าดิน มาชมในส่วนของ เจ้า OM นะครับ รุ่น 8 ตัวนี้จะ เป็น รุ่นพี่นะฮะ รุ่นพี่นะครับตัวนี้จะเป็นตัว ซีเรียลสุดท้ายนะฮะก่อนที่จะเป็นรุ่น 10 นะครับ รุ่นพี่เนี่ยก็จะรอทอยดินนะครับไปกลบในส่วนที่เราลอกหน้าดิน นะครับ การทำงานแบบนี้นะครับเราก็ควรระวังในเรื่องของการ ขุดเหวี่ยงนะฮะก็ต้องระวังในเรื่องของการ มีโอกาสที่จะมาพุ่งกี่เนี่ยมาชนกันนะครับมีโอกาสที่จะ เกิดอุบัติเหตุได้นะฮะเราต้องใช้สมาธิแล้วก็ ความเข้าใจงานของ พลขับทั้งสองคนนะครับ การสวิงการเหวี่ยงนะฮะเหวี่ยงไปคนละทิศทางนะครับ เพื่อจะลดอุบัติเหตุได้ในการทำงานนะครับเพราะว่าการที่เราขุดดินมากองไว้ตรงนี้แล้วต้องให้รถคันนี้มาขุดดินต่อเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะพุ่งกี่ชนกันนะครับแต่เราก็ต้อง จับจังหวะรถให้ดีนะครับเพราะว่าความเร็วเนี่ยจะไม่ต่างกันมากนะครับ ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเข้าใจแล้วก็ เทคนิคในการ เข้าใจงานกันทั้งสองคนนะครับ เนี่ยมาชมความเร็วนะ รุ่นน้องจะสวิงขวานะครับรุ่นพี่จะสวิงซ้ายนะฮะ นี่ก็คือเป็นวิธีการทำงานนะครับเพื่อจะป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะครับ การขุดทอยอย่างนี้เราต้อง เอื้อมมือให้สุดนะครับแล้วก็เหวี่ยงให้ไกลที่สุดนะครับ เพื่อจะ ได้เซฟต้นทุนนะครับในการทอยดินให้มากที่สุดนะครับ ตอนนี้ข้อได้เปรียบจะขึ้นไปอยู่ฝั่งตัวน้องนะครับเพราะว่าตัวน้องเนี่ยจะมีปีกในช่วยในการอุ้มดินให้ได้เยอะนะครับ การอุ้มแบบนี้นะครับตัวน้องก็จะได้ดินเยอะกว่านะครับ ปุงกีก็ใหญ่กว่านะครับ แต่ตัวพี่เนี่ยจะดีตรงที่ว่าดินจะร่วนแล้วนะครับดินจะไม่อัดแน่นสามารถที่จะโกยแล้วก็เหวี่ยงได้เลยนะครับ แต่ตัวน้องเนี่ยต้องขุดดินเปิดชั้นดินใหม่นะครับดินใหม่เนี่ยก็คือดินที่มันแข็งตัวอยู่แล้วนะครับอัดแน่นอยู่แล้ว แต่การที่รุ่นพี่ตัวพี่เนี่ยมาขุดแบบนี้ก็คือการที่รุ่นน้องเนี่ยพรวนดินไว้เรียบร้อยนะครับก็สามารถที่จะขุดได้สะดวกแล้วก็เหวี่ยงได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของพื้นที่ข้างบนนะเดี๋ยวจะไปนั่งตรงนั้นนะครับให้พี่ๆได้ชมการทำงานของเราเป็นเช่นไร ตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่ Komatsu PC210 นะครับ เป็นน้องใหม่นะคันนี้ ก็จะเป็น คันที่ขุดชั้นแรกนะครับ เรามาทำฐานยืนก่อนนะก่อนที่จะ ขุดในส่วนของชั้นล่างนะครับ คันน้องขยับคันพี่ก็ต้องขยับนะครับ เพื่อจะอยู่ในรัศมีของการขุดเหวี่ยงนะครับ เสียงเครื่องอาจจะดังหน่อยนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยจะอยู่หลังของเรานะฮะ ตอนนี้ความนิ่มก็ต้องให้ตัวใหม่นะครับเครื่องยังนิ่มอยู่นะครับ ส่วนในคันนี้เครื่องก็จะ ออกบูบูหน่อยนะฮะจะเสียงดังหน่อยนะครับ เนี่ยนะขุดเต็มอุ้มแบบนี้ก็น่าอยู่ที่จะประมาณสัก2คิวนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวหน้างานตรงนี้คืบหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะ มาอัปเดตหน้างานนะครับให้พี่ๆได้รับชมใน คลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากพี่ๆด้วยนะครับกดติดตาม กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวแล้วนะครับผมสวัสดีครับ